ก่อนอื่นเลยยายดาวอยากฝากพี่ฝากน้องนะคะ เข้าไปซอยเบิ่งคลิปนี้ให้จบนะคะ อาจสิมีอ่าประโยชน์ท้ายๆคลิปนะคะ กะฝากให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งจนจบนะคะเนาะ แล้วก็ ฝากคอมเมนต์ความคิดเห็นมาให้แหน่เด้อค่ะว่า อ่ายายดาวควรสิเฮ็ดจั่งใดดีหรือว่า อ่าคำคอมเมนต์ของพี่น้องอาจสิมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งนะคะจั่งใดก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่งคลิปให้จบนะคะ พี่น้องจ๋า ค่ะ ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วอาจจะมีประโยชน์นะคะเนาะขอบคุณหลายๆจ้า
ยายดาวบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ยายดาวบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อยายดาวเมื่อยค่ะ แล่นหน้าแล่นหลังค่ะ เมื่อยหมดมื้อแล้วบ่พอก็สิมามาเฮ็ดคลิปอีกยามคืนอีกยายดาวก็เมื่อยค่ะ พี่น้องจ๋า ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเข้าใจยายดาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พี่น้องก็อย่าเพิ่งป๋าอย่าเพิ่งไล่ยายดาวไปไสเนาะค่ะเนาะ อ่า มื้อนี้ยายดาวก็สัญญาว่ายายดาวสิพาเบิ่งเนาะค่ะเนาะพาเบิ่งบ้านจักหน่อยค่ะ สิเบิ่งว่ารั้วยายดาว ฮอดไสแล้วเนาะค่ะเนาะ รั้วบ้านยายดาวก็ ใกล้สิแล้วแล้วค่ะ อืม เนี่ย
Jeg ved ikke, hvad der bare black. Just buy black.
Hela black. อืม พ่อใหญ่เราถาม ตอนนี้สิได้เฮ็ดประตูจ้าพี่น้องจ้า สิได้เฮ็ดประตู บ่รู้ว่าสิเอาสีใดดีค่ะ ขอความคิดเห็นพี่น้องแหน่จ้าประตูนี่นี่ค่ะ ประตูเก่าเพิ่นสิมี สีแดงเนาะค่ะเนาะกับสีทองเนาะค่ะ อืมพ่อใหญ่เลาสิว่าจั่งใด พาพ่อใหญ่ลงมาเบิ่งหลังจากช่างเพิ่นกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ พาพ่อใหญ่ย่างเบิ่ง อืม หนองบัว เออ อากาศเย็นพ่อใหญ่เลาเบิ่งนกเบิ่งหยังฮ้อง โอ้ นกบินมาเทิงฟ้าพู้น เอ้ย หลายขนาดเลย อะ เบ้ย พู้นน่ะ บินระโยงระยามาเล ย
You know what they're doing now?
No.
You don't know what they're doing?
พ่อใหญ่เราถามข่อยว่านกมันเฮ็ดอีหยัง
Why you think they come flying here?
No.
You don't know?
No. They go sleep อะ
Yes. Where they come from?
I don't know. Africa.
No, Dao.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปสุผู้สุคนมื้อนี้มาพ้อกับยายดาวอีกแล้วค่ะพ่อใหญ่ข่อยยืนเบิ่งนก <laughs> เออพ่อใหญ่ข่อยยืนเบิ่งนกค่ะพี่น้องจ๋าอืมมาไปแล้ว handsome man เออย่างเล่นยายดาวกะบ่ค่อยมีเวลาเวลาพี่น้องยายดาวเมื่อยเมื่อยค่ะพี่น้องจ๋ายายดาวละเมื่อยหลายแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ยายดาวไป ไปหลายหม่องค่ะพี่น้องอันมาคุยกับพี่กับน้องอยู่คลองน้ำดีกว่าเนาะค่ะเนาะมาคุยกับพี่กับน้องอยู่คลองน้ำดีกว่า อัน เดี๋ยวนะคะเด้อเราไปคุยกันจ้ะเอาแต่เช้าเลยเนาะวันนี้ เอาแต่เช้าเลยรั้วยายดาวหลังจากที่ทำหลังหลังจากที่เอ่อเฮ็ดรั้วใกล้แล้วนะคะ เพิ่นก็สิเอารถแทรกเตอร์นะคะ เพิ่นสิเอารถแทรกเตอร์ถมดินลงไปนะคะก็จะค่อยๆเสร็จไปเรื่อยๆนะคะ สภาพคลองยายดาวก็ยังเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงคลองทางนี้ยายดาวก็มาให้อาหาร อาหารปูทุกวันนะคะ อาหารหอยทุกวัน เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งยายดาวสิมาจับหอยค่ะพี่น้องจ๋าต้นไม้ก็ตัดแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้นบักขามที่เคยสูงเท่าสายไฟยายดาวก็เอาลงหมด ต้นส้มโอ เคยสูงเท่า สายไฟก็เอาลงนะคะ ส้มโอได้กินลูกมาหลายปีแล้วนะคะ นี่ลูกเขาค่ะ ได้กินลูกมาหลายปีแล้ว ถ้าเขาแก่จัดเขาก็จะร่วงลงมาให้เรากินนะคะ โอ้ยมีหลายลูกด้วย มีหลายลูกมากๆเลย อืม พุ่นนะเทิงพุ่นก็มีค่ะ ได้กินหลายปีแล้วนะคะ ส้มโอนะคะ อืม หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ อ่ามาแล้วนำทีม นำทีมโดยช่างไหนไม่รู้ สงสัยคงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าเขาทำยังไง เมื่อก่อนมันจะเป็นหลุมนะคะ เมื่อก่อนจะเป็นหลุม อ่า เทถมให้เรียบร้อย มิดจัดเลย มิดจัดเลยกับหลุมพรางแรกๆ มิดจัดนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเอาคนมาเขี่ยนะคะ มิดจัด มันต้องทำที่กั้นแบบนั้น ทำสเตย์กั้น ทำสเตย์กั้นนะคะ มันจะได้ไม่หงายบึ้มลงไป สเตย์นี่หนาแน่นมากนะคะ ฝังลึกเป็นเมตรนะคะ ก็เมตรละเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ฝังลึกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ตอนนี้ก็ทำให้เราได้ทีละนิดละนิดละนิด ตอนที่ยังไม่ถมมันก็จะสภาพแบบนี้นะ ตอนที่ยังไม่ถมมันก็จะสภาพแบบนี้ลึกๆนะคะ ลึกๆสภาพไม่ถมมันก็จะลึกๆ ลึกถึงลึกมากเลย สองสั้นนี่สูงหลายปานใดพี่เถิง สองเมตร อ๋อ สองเมตรนะคะ ฝังดินก็จะประมาณเมตรกว่า ไม่พังนะคะ นี่ อันนี้คือในรั้วของเรานะคะ ทีนี้ในรั้วของเรา ทำสเตย์กั้นดินไม่ให้ไม่ให้พังไม่ให้ผุนะคะ ลึกมาก เดี๋ยวยังไงจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ ยายดาวจะไป ยายดาวจะไปในเมืองไปขอบ้านเลขที่นะคะ ยายดาวก็จะถ่ายรูป สี่มุมนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ทำคลิปเพิ่มเติมอีกนะคะวันนี้นะคะ คือเมื่อวานนี่ ยายดาวได้เว้าให้ฟังเกี่ยวกับ เฮ็ดรั้วประตูเหล็กเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิเอาหลังบ้านรอบบ้านมาให้เบิ่งนะคะ ค่ะนี่กะรั้วของเฮาก็ยังบ่เสร็จดีค่ะ แต่ว่าเฮาก็ทำการเก็บงานบ่ให้ บ่ให้มีผลอ่า กระทบถึงเพื่อนบ้านนะคะเนาะที่ดินที่ดอนของเพื่อนบ้านเฮาก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ มีการขุดเจาะทุกอย่าง เพื่อใช้ใน อ่า ในงานทำรั้วของเรานะคะพี่น้องจ๋ากะแต่กี้ก็เป็นหลุมเป็นบ่อเนาะค่ะเนาะคือต้นคลิปที่เฮ็ดให้เบิ่งนะคะ กะเป็นหลุมเป็นบ่อไปมื้อนี้ช่างเพิ่นก็สิมา อ่าเพิ่มเติมอีหยังของเพิ่นอีกเนาะค่ะ นี่ค่ะ กะเรื่องถมดินก็ยังไม่สิ้นสุดพอนะคะคงได้สั่งอีก ตอนนี้ช่างกำลังเทเทคานตรงนี้นะคะเพื่อจบงานนะคะแล้วก็มันจะเหลือไปอีกนิดนึงนะคะ ก็กว่าจะจบนะคะเขากำลังทำ ทำเรื่อยๆมานะคะ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าข้างบ้านยายดาวกะ <laughs> เสเบิงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะหลังบ้านเนาะค่ะนี่อาจจะอยู่ใกล้เนาะค่ะเนาะ อาจจะอยู่ใกล้บ่ได้ลงไปถ่ายให้เพราะมันไปยากเนาะค่ะเนาะ มันไปยากพี่น้องจ๋านี่คือหลังบ้านของยายดาวค่ะ ที่ให้เห็นนะคะเนาะ ค่ะ กะสิยิงใส่ หัวเพิ่นยาวลงไปอีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ช่างเพิ่นกะสิเฮ็ด ออกมาทางนี้นะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะคะ เมื่อวานยายดาวถ่ายอยู่แต่ว่า เมื่อวานยายดาวถ่ายแต่ว่าอ่าวิดีโอมันตัดไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นท่อน้ำทิ้งนะลึกมากนะคะลึกมากลึก ลึก ประมาณ สามสี่ เมตรได้อะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ยายดาวก็ใส่ชั่วคราวของน้ำตรงนี้ซะก่อนนะคะ อ่า มื้อนี้ช่างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ต่อออกไป นี่ค่ะ ก็จะให้เห็นด้านข้างฝั่ง ฝั่งตะวันออกนะคะ ให้เห็นรอบบ้านฝั่งตะวันออกนิดนึงนะคะ <laughs> ยายดาวก็อยากอายพี่น้องเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็จักสิเอาอิหยังมารายงานนะคะ ก็จักสิเอาอิหยังมารายงานให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องค่ะ บ้านยายดาวมันบ่แล้วแหมค่ะ นี่สิให้เบิ่งซะค่ะ เออ หลายคนเพิ่นก็ต่อว่ายายดาวมาเนาะค่ะเนาะว่า เออ ให้เบิ่งตั้งแต่รั้วห่างๆ ให้เบิ่งแต่เศษขยะหน้าบ้าน เออ คือบ่ให้เบิ่งบ้านแหน่มันบ่แม่นเด้อค่ะเด้อ คันมันมันแล้วมันทั่วยายดาวก็สิเอามาให้เบิ่งผ่านลานพู้นล่ะค่ะ พี่น้องจ๋า เออ ก็สิมาให้แต่ยายดาว อันสิไปถ่ายอันหลุมๆบ่อๆให้พี่น้องเบิ่งก็บ่แม่น ยายดาวก็สิเอามาชี้แจงให้เบิ่งค่ะนี่ล่ะ มันก็ได้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆข้างหลังบ้านยายดาวนี่ค่ะ <laughs> โอ้ยอยากอายนะคะเนาะ อันนี้เป็นบันไดนิดๆนะคะ ด้านหลังเนาะค่ะเนาะ ด้านหลังตรงนี้ก็ยายดาวว่าสิเฮ็ดครัวเนาะค่ะเนาะ ด้านหลังประตูลงมานี่ก็ บันไดลงมาก็สีแล้วๆแหน่ ยายดาวบ่ทันมีหม้องนั่งกินข้าวค่ะ หมอก็ตื่นมานะคะ โต๊ะพอได้นั่งกินกาแฟกับพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย อายหลายพี่น้องเอ้ย เออ อายพี่น้องบ่กล้ามาเปิดให้เบิ่งค่ะ นี่ล่ะค่ะ เมื่อวานยายดาวก็ได้ไปซื้อของนิดๆหน่อยๆมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ครัวยายดาวค่ะพี่น้องให้เบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า ให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆ เออ <laughs> ว่าสิว่าให้เบิ่งตั้งแต่กองขยะห่างๆนั่นนำหมู่นี้แท้บัดสิว่า ให้เบิ่งแต่กองขยะจักแม่นอิหยังมีแต่รั้วเหล็กเน่าๆห่างๆก็เอามาให้เบิ่งว่าซั้นว่า อ่า ถ้ามันแล้วมันงาม มันจบมันขาดแล้วไผสิบ่อยากให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะ อันนี้คือให้เบิ่งข้างบ้านยายดาวเนาะค่ะเนาะ ข้างบ้านให้เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะ อืม ให้เบิ่งหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คือครัวยายดาวนะคะ หม้องนั่งกินกาแฟหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็สิรับลมไปทุ่งนาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็สิรับลมไปทุ่งนา อืม ค่ะ กับบรรยากาศเช้าๆเนาะค่ะเนาะ กับบรรยากาศเช้าๆ ช่างเพิ่นก็มาเนาะค่ะ ยายดาวก็สิมาขอสรุปว่า ยายดาวก็สิมาขอสรุปว่า อ่า เมื่อวานนี้ยายดาวก็ได้มาถามพ่อใหญ่เนาะค่ะ ว่าเรื่องรั้วเรื่องหยังสิเอาแนวใดค่ะ สิเอาแนวใดเรื่องรั้วเรื่องหยัง อ่า ก็เลยว่าตัดสินใจแล้วค่ะว่าได้คุยกับพ่อใหญ่แล้วค่ะ ได้คุยกับพ่อใหญ่แล้ว เราก็สิเอาประตูเหล็กอันเก่านี่ล่ะค่ะ ประตูเหล็กอันเก่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพราะว่ายายดาวบ่ทันมีงบเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ยายดาวบ่ทันมีงบมีหยัง <laughs> ยายดาวบ่ทันมีงบนี่ก็ประตูนั่นเราเฮ็ดรั้วบ้านรั้วหยังเสร็จ เราก็สิให้เพิ่นเอาอันนี้ออก แล้วก็จัดการรั้วเข้ามาปิดกับแกบให้เราโลดเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอาล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นยายดาวก็สิขอพี่น้องจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อ่า ดอกลั่นทมหน้าบ้านก็บ่ทันสดชื่นเนาะค่ะเนาะ อ่า ก็รอให้เพิ่นปลงใหม่ ยายดาวก็สิมาทำสาวให้เพิ่นใหม่เนาะค่ะเนาะ โอ้ อิหยังนี่ ข้างบนนี่หน่วยโพโวบ่ฮึ โอ้ นี่ เอาล่ะค่ะพี่น้องจ๋า นี่เด้กำลังสิโป่งขึ้น อ่า สะเดาก็กำลังสิโป่ง สำหรับคลิปนี้ยายดาวก็สิมาขอจบคลิปลาพี่ลาน้องไปกับต้นดอกลั่นทมที่ยอดกำลังเบ่งบานนะพี่น้องจ๋า เบิ่งดูค่ะเด้อ เป้ย